ดูทำ ครีมดูทำ ครีมเอ้ย ครีมเอ้ย อาบน้ำดีๆละเร็ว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  อาบน้ำรีบใส่บาตรนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น เร็วเดี๋ยวพระมานะคะ อ่าเช้าเช้าจะพาน้องครีมทำกิจกรรมนะคะเช้าเช้าจะพาน้องครีมทำกิจกรรมใส่บาตรร่วมกันนะคะท่านขานะคะ ขอเผื่อแผ่บุญกุศลนี้นะคะที่ ครอบครัวน้องครีมได้ทำบุญตักบาตรตอนเช้าๆนี้ให้กับ เอฟ ซี ของครอบครัวน้องครีมทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทุกท่านได้มารับบุญกุศล กับครอบครัวน้องครีมนะคะขอให้ชีวิตครอบครัวของพวกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาจ้านะคะ และที่สำคัญเลยนะปลอดภัยจากพิษของโควิด สิบเก้า จ้า
เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันแล้วเร็วเร็วเร็วอันนี้
อันเกหิจอนคนนี้หนุก
เช้าเช้าตาอะไร
มามา เอาของใส่บาตรก่อนมามา มา มา
ไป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 
มา
เย่เย่เย่ไปไปไป ไปแล้วนะคะ เตรียมตัวไปใส่บาตรค่ะ ไหนไหนไหนดูก่อน อ่านะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ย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 สายันสัญญาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้สาวน้อยตาหวานจะมา อ่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันนะคะ ไหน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 ทำยังไงทำยังไง
เป่งๆด้วยยิ้ม
เป้งเป้งสวัสดีค่ะนะคะอุ้ยนะคะวันนี้จะพาน้องครีมตักบาตรช่วงเช้าเช้านะคะเป็นกิจกรรมช่วงเช้าเช้านะคะวันนี้ วันที่ยี่สิบหกนะคะสิงหาคมสองห้าหกสี่นะคะ เวลานี้นะคะก็จะประมาณหกโมงหกโมงสิบเนาะพ่อเนาะประมาณหกโมงสิบนาทีนะคะน้องครีมเริ่มจะตักบาตรนะคะตอนนี้พระใกล้จะมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูน้องครีมตักบาตรกันเลยนะคะพระใกล้มาแล้วจ้านะคะตามไปรับชมกันเลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะน้องครีมถือตะกร้ามาตักบาตรกับพ่อควานแล้วนะคะมาเลยค่ะท่านผู้ชมขามา รับบุญพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะครอบครัวน้องครีมทำบุญเผื่อแผ่กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะมารับบุญไปพร้อมๆกันเลยนะคะยามเช้าๆนี้นะคะ
อาบน้ำก็มาทันมา มา กินเลยเลยโอ้ยเดี๋ยวมา วนมาพี่ก่อน หลับก่อนกันกินเลย
สาธุสาธุสาธุจ้านะคะรับพรเสร็จแล้วก็ ลุกขึ้นได้แล้วจ้าน้องครีมนะคะทำบุญแล้วก็รู้สึก จิตใจแจ่มใสขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ทุกท่านคะ พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศยามเช้าๆที่หมู่บ้านช้างนะคะบ้านน้องครีมนะคะจังหวัดสุรินทร์ดูบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะก็เลยบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะเช้าๆนี้ก็มืด ฟ้าเมื่อฝนอีกเช่นเคยนะซึ่งเวลานี้เวลาหกโมงนะหกโมงสิบห้านาทีนะคะ มาดูบรรยากาศกันค่ะหลังจากตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ โอ้โหนะวันนี้บรรยากาศ ที่นี่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางสวยงามจังเลยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ วันนี้พาน้องครีมนะคะมา ทำบุญช่วงเช้าเช้านะคะ ตักบาตรช่วงเช้าให้กับ ท่านผู้ชมนะคะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยหลังจากมาหลังจากตักบาตรเสร็จแล้วน้องครีมก็ดีใจค่ะน้องครีมได้ทำบุญแล้วนะคะเอ้ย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 เป็นกิจกรรมช่วงเช้าเช้านะคะ เป็นกิจกรรมช่วงเช้าเช้าที่ทำบุญนะคะตักบาตรตอนเช้าเช้ากับพระที่มาบิณฑบาตในหมู่บ้านนะคะ
ไปไหนต่อ
บ้านบ้านน้องครีมมาเร็วกว่าเพื่อนเลยนะคะน้องครีมเลยตื่นเช้าเลยนะคะตั้งแต่หกโมงนะตีห้ากว่าๆเกือบ
ไปไหนต่อ บอยยี่ลูก
หกโมงนะคะดูน้องครีมจะทำอะไรนะคะ
เลาะแล้วเลาะแล้ว เอ้าเสร็จแล้วไปไหนต่อละ
โอ้ย ไหน ไปไหนละไปไหน ไปถูต้นไม้นะคะ ไปถูต้นมะม่วงไปหาอ้อยกินหรือเปล่า เลาะแล้วนะคะเลาะแล้วนะคะ
พังไหมพัง
เอ้ย พังไหมเนาะกำแพงบ้านปู่นี่พังไหม
พังไม่พัง
พังไหมพังไหมพังไหมพังครีมเอ้ยต้นไม้มีใบถูไม่ใช่ไปถูบ้านละ เยอะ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  เยอะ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  มาเร็ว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  มาโชว์ความน่ารักให้กับอ่า เอฟ ซี ได้ดูเร็ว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  โอ้ยังจะถูอีกนะคะ อหนูอยากกินตรงนี้ก่อนค่ะนะคะ โอ้เอากลับข้างมีการสลับข้างถูอีกนะคะ คันนะสงสัยจะคันอย่างรุนแรงนะ <laughs> ไม่ใช่นะน้องๆโดนน้ำก็จะสะดิดสะดิ้งนะคะประมาณนี้นะคะ
โอ้ยโอ้ยนี่นะพังเอาไว้ ดูแพงเอาสิ ไปไปพอแล้วลูกไป พ่อกับแม่จะได้ไปตัดหญ้าให้หนูอีกมาเร็ว
เร็วละเร็วเร็วเร็วจะได้ไปตัดหญ้าให้น้องครีมทานอีกนะคะไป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 
มามามา เยอะเยอะ มาเนี่ยฮะ
เยอะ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 
มามามา นอนมา
เออ
เยอะเยอะ
อุงอนนะมีการงอนอีกอ่ะ
มา
ไหนดูหน้าตาคนงอนก่อน
มามามา เยอะเยอะเยอะ
ดูหน้าตาคนงอนเป็นแบบไหน
มา นี่นะ
อุ้ยหน้าตาคนงอนเป็นแบบนี้นะ
เยอะเยอะเยอะมา
โอ้มากินใบอ้อยแห้งอยู่ตรงนี้นะคะแม่จ๋าแต่ก็ยังทานได้นะคะมีประโยชน์นะคะ
ไป แม่ไปตามไป
งอนนะไม่ยอมไปอ่ะไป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 
มาเยอะๆเอาอีกรอบนึงวิ่งสักรอบนึง มา ไปเอากินออกกำลังกายเฮ้ย
ไม่ทัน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  โอ้โหวิ่งไล่เพื่อนสี่ขา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหนูเอาวิ่งมาหาแม่เออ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 มาเร็วมาเร็ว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 ครับโอ้ยเป็นท่าที่สวยงามมากเลยนะคาบหญ้าไว้ด้วยนะคะ อืมเนาะ
โอ้ย
จะวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะ
เอาเป็นว่านะคะแม่แก่นขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจ้านะคะมาดู
โอ้ยเนาะ วิ่งไหม วิ่งไม่ทันน้องครีมนะคะน้องครีมวิ่งเร็วมากเลยนะคะดูบรรยากาศยามเช้าเช้านะคะ